ข่าวก็นมปูก็นมหนูเนี่ยแหละค่ะ มีปูอย่างเดียวค่ะ จะกินอย่างอื่นซื้อน้ำยำต่างหากไปเลยค่ะถุงละร้อยแปดสิบค่ะ
ร้านเจ๊เบียร์ ยำอินเตอร์นะฮะ โดยเจ๊เบียร์ยำซาเล้งนะโอ้วันนี้เอาซาเล้งมานะ
ลูกค้าบอกไม่แดกแล้ว
งานวันที่สองนะฮะ วัดกลางบางแก้วนะฮะอยู่ไม่ไกลจากเคหะนะฮะ
ค่ะ จ้า ครับเรียกเบียร์ก็พอแล้ว
วันนี้ วันนี้มีปูม้าอย่างเดียวนะเห็น
ครับผมขายยำปูม้าสดอย่างเดียวครับ
ขายยำปูม้าสดอย่างเดียวในงานนะ เห็นเจ๊เบียร์บอกว่าอย่างอื่นมันไม่ค่อยสดเนาะ อันนี้ต้องบอกกันตรงๆนะ
ค่ะพี่โจไม่ต้องพูดก็ได้นะพี่จาน
แกเลยแกเลยไม่ไม่เอามาขายนะ เอาเฉพาะปูนะฮะ นี่ครับวันนี้ วันนี้ไม่ใช่สูตรงาขาวเนาะเป็นอีกสูตรหนึ่งนะ
พอเวลาใส่พอเวลาใส่งาเข้าไปหนึ่งใช่ไหมมันมันกลบกลิ่นพวกน้ำยำซีฟู้ดหมดเลยอ่ะอืมแล้วน้ำไองามันดูดน้ำยำอ่ะ
อ่า เหรอ อ๋อ ครับ
มันเหมือนอืดเหมือนถั่ว
อ่าอ่าเข้าใจ
จ้ารับสิ
อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะ อันนี้
หามึง
เอา
ใส่
อันนี้ปลาร้าหรือไม่ปลาร้า
ไม่ล้าไม่ล้าค่ะ
ไม่ล้านะ
เราเราเรารณรงค์ให้คนไม่กินปลาร้าจ้ะ
อ๋อไม่ล้านะฮะ
เพราะว่าลืมมามา
สูตรไม่ล้านะ
พี่โจอย่าถามอะไรให้กูโดนด่าเยอะเลยวะ
<laughs>
ครับผม ส่วนผสมอื่นเข้าไป รับรองกินแล้วขี้ธรรมดาค่ะขี้จะไม่ถึงขั้นขี้แตกเนาะ เอาแล้วพอถ่ายอย่างนี้กูเริ่มอีกแล้ว ถึงขั้นกินน้ำกันเลยทีเดียว
ยำปูม้านะฮะ สดในนี้เสร็จนะสดแน่นอนนะปูนะ
ใช่ครับผม ถ้ายังด่าเป็นปูฟิตอีกก็ กูก็ไม่รู้แล้วเหรอเฮ้ย
<laughs>
แวะก่อนได้ค่ะลูกค้าค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเอาปูปูเป็นมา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 ตัด
ไม่เอาแล้วปูเป็นไม่เอาแล้วเดี๋ยวดราม่าอีก
<laughs> เดี๋ยวมันดิ้นดิ้นใช่ไหม
ไม่แต่ว่าปูเป็นมันเนื้อมันไม่ไอ้นี่ไงพี่โจ เนื้อมันไม่หลวมอย่างเงี้ยไง เนื้อหลวมมันเนื้อแม่พร้าว ที่เนี่ยมันไม่ติดทะเลใช่ไหมแล้วเวลาขนของอ่ะมันค่าส่งมันแพง
ครับ
กูมีความรู้สึกว่าบ้านนี้กำลังนินทากูอยู่นะ
อืม
โดยเฉพาะลานปูนวัดตุ๊กตาวัดใหม่สุขดิษารามเนี่ยก็ได้รับความเมตตา จากหลวงพ่อพระครูวิบูลย์สิริธรรม
เป็นเป็นราคาเดียวครับ ราคาในไง
มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
อ๋อร้อยร้อยยี่นะ
สวัสดีครับ ครับผมเอาแบบกินได้หรือกินไม่ได้ กินไม่ได้เอาตกลงเอากิน ลูกค้ากินน้ำนะคะ
ความสะดวกในด้านการจอดรถให้กับท่านนะ ท่านพระครูไปจอดไกล นะ มันก็ต้องยอมไม่ไกลหรอกครับนะเดินข้ามถนนลัดมาก็ถึงวัดกลางบางแก้วแล้ว
หมึกมันไม่เหมือนหมึกบ้านเรา
อ๋อ
มันไม่เหมือนหมึกกล้วยเหมือนเบสอยากได้หมึกตอกด้วยซ้ำแต่ว่าเฟสมันยังเล่นไม่ได้เดี๋ยวให้ได้เดี๋ยวให้เฟสเล่นได้ก่อนเดี๋ยวจะเอาหมึกตัวเท่านี้มาเลย
อ่า
เขาตอกเลย
อีกกี่วันเล่นได้เพชร
ไปแปดวัน
อีกแปดวัน
แปดวัน
อันเดิมหรือว่าอันใหม่
อันอันอันหลักอ่ะอันหลักเลย
อันหลักเลยนะ
เบียร์ไปแชร์รูปตุ๊กตายางไง
อ๋อแล้วโดนโดนแบน
<laughs> โดนเลยเดือนหนึ่ง
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้นะ Facebook นะ
ไม่ได้เลย
ได้จริงเหรอ
สองพันกว่าสองพันกว่าแชร์แต่พออีสองพันหนึ่งโดนเลย
เหรอ สองพันกว่าแชร์โดนเลยโดนบล็อก
นี้ก็ให้ความร่วมมือ
ไม่ใช่ว่าหายไปไหนนะเจ๊เบียร์เฟซบุ๊กเขาโดนบล็อกจริงๆนะครับอันนี้ต้องแจ้งให้ไม่ใช่ว่า
เบียร์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมแหละเบียร์ก็ยังอยู่กับเป้เนี่ยแม้แต่ช่วงนี้ของขาดเลยเป็น
ไม่ใช่ว่าจะหนีเรื่องนั้นเรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะ ครับ แล้วปีใหม่ก็เจ๊เบียร์ไม่ได้ขายนะที่ว่าผมไม่ได้มาถ่ายนะฮะ
มันไม่มีของค่ะแพ้ปิด
ไม่มีของแพ้ปิด
ขอประชาสัมพันธ์นะครับ
สวัสดีครับผมไม่ต้องกลัวค่ะสดขนมปูขนมหนูเลยค่ะเชิญค่ะแวะก่อนได้ค่ะ
หรือว่า
แวะค่ะบอกให้แวะคือแวะค่ะ
เพิ่งมานะรู้ว่ามานาน
สวัสดีจ้า
ยังไม่แวะอีก
แล้ว นะบางทีมีเสียงการประชาสัมพันธ์อาจจะหยุดบ้างฟังเสียงเพลงจากโกแก่เก่าบ้าง
อะไรดีครับผมลูกค้า ลูกค้าชิมก่อนครับจึงช้อนนี้ใช้แล้วค่ะ
นะท่านใดจะมาร่วม
เออไม่ได้ใช้
แต่หาเยอะไปเดี๋ยวลูกค้ากูตาย
ถวาย ให้กับหลวงปู่ก็ขอเชิญนะมาแจ้งความประสงค์เขียนชื่อนามสกุลจำนวนปัจจัย
อันนี้รสชาติมันจะจึ้งๆก่อนเดี๋ยวเราจะผสมส่วนผสมเราจะแซ่บนะเลิศไหม
นะจำนวนเงินที่เราจะร่วมทำบุญ
ใช้ต่อไหม
แล้วนำขึ้นจบนะจบเสร็จอุทิศถวายกับหลวงปู่แล้วก็ใส่ตู้
มีหนึ่งร้อยก็หนึ่งร้อยยี่สิบครับผมปูสดแน่นอน
หรือจะเสียบที่โพเงินโพทอง
ถ้าอยากได้สดกว่านี้แนะนำให้เอาอวนลงไปลากเองเนาะ
นะซึ่งทางคณะกรรมการก็จะได้รวบรวม
<laughs> ควรลงทะเลไหนอะ
นะเป็นทุนทรัพย์เป็นทุนในการจัดงานถวายหลวงปู่นะเอ่อก็ขอเชิญนะตามกำลังศรัทธานะเมื่อท่านทำบุญแล้วนะก็จะมีวัตถุมงคลของวัดกลางบางแก้ว
เอาปะไม่มีทะเลเนี่ย
นะ
โซนอาหารมีไม่เยอะเท่าไหร่เจ๊นะ
มอบให้กับท่าน
อะไรอะ
โซนอาหารมีแค่นี้ใช่ไหม
นะเป็นของที่ระลึกนะว่าเออเราได้มาทำบุญในงานทำ
ใช่ครับผม อย่าให้มีเยอะกว่านี้เลยตัวเลือกเยอะ
<laughs>
บุญอุทิศ ถวายกับหลวงปู่ในวาระ
วันนี้วันที่สองนะใครดูคลิปนะฮะวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะ
นะวันคล้ายวันละ
วัดกลางบางแก้วนะฮะ
ที่เหลือก็จะแบบว่าเบาๆขายเรื่อย
สังขาร นะก็ขอเชิญนะครับตาม
แล้วที่
ๆขายหน้าโรงงานมันจะเรื่อยๆ
กำลังศรัทธา
ปกติด้านโรงพยาบาลอ๋อ
ขายได้ทั้งวันขายตั้งแต่เที่ยง
ตอนนี้ก็รอ
แล้วหน้าโรงพยาบาลจะมีครบไหมเจ๊เดี๋ยวเผื่อเขาถามอีก
มี
ระดับอาจารย์
มีครบนะ
อะไรอ๋อ
ที่กำลัง
ที่หน้าโรงพยาบาลอะ
งานบานไม่ไม่ครบไม่ครบไม่ครบ
ไม่เอายังใช่ไหม
ไม่เอาเดี๋ยวขายแบบนี้เลย
ผมเองก็
อ๋อ
นะมาประชาสัมพันธ์
ยืนพื้นอย่างนี้ไปเลย
นะขั้นรายการกันไปก่อน
แล้วแต่
นะเดี๋ยวรอโฆษกระดับอาจารย์มา
ถ้าเกิดวันไหนเจอของสด
อ่า
ประชาสัมพันธ์ให้ได้ฟังกัน
ๆก็เอามา
ถ้าเจเบียร์เจอของสดๆจะเอามา
เบี้ยถึงงัดเอาเมนูเมนูออกเพราะอะไรอ่ะ
นะบางทีก็ผมเองก็พูดกันแบบพื้นๆทั่วไป
อ่าอ่า คือช่วงนี้บางอย่างอาจจะไม่สดไม่อะไรเงี้ย
แล้วตะคริวแม่มา
นะในการจัดงาน
ก็ ว่ากันไปนะแต่ถ้าเจอของสดเดี๋ยวแกเอามาเองนะฮะ
ก็ขอประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้
ไอ้กุ้งอะมี
ก็จะมีผู้ที่มีจิตศรัทธา
กุ้งมีนะ
นะนำอาหาร
เจ๊เบียร์ยำปูม้านะฮะสเล้งวันนี้นะ
นะมาออกซุ้ม
ก็บอกแล้วว่าคนละยำไง
นะ
คนละหนึ่งยำ
ตอนนี้ก็
<laughs> คนละหนึ่งยำ
มาย
ก็เอายำปูม้าไปแล้วกันตอนนี้
ที่ได้กางเต็นท์ไว้
อะไรคะ
นะก็จะมีการจัดโต๊ะอำนวยความสะดวกท่านที่จะได้นำอาหารการกิน
ไว้บนหัวมึงก็ได้ มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
นะของคาวของหวาน นะหรือจะเป็นผลไม้รากไม้
มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบครับเป็นยำปูม้าเอาแบบหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแต่ขนาดครับผมเอาร้อยเดียวนะครับผม
นะที่ได้แจ้งไว้นี่ก็เยอะแยะนะรับรองว่าเพียงพอ นะที่จะถวายพระคุณเจ้า และเลี้ยงพี่น้องประชาชนกันอย่างแน่นอน
เดี๋ยวให้เบียร์มีผัวเป็นคนเรือก่อนนะไปเอาของสดทุกอย่างเลยเอาหมึกแบบดิ้นๆมาเลย
นะเมื่อกี้นี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้ว
สวัสดีค่ะที่รักแวะก่อนหนวดแวะก่อนเร็ว
นะว่า นะมีอาหาร อะไรบ้างท่านใด
ครับผม
กลุ่มใดนำมานะก็ขอขอบคุณไปยังทุกท่านทุกคนนะครับนะที่ให้การ
เอ๊ะใครก็ได้บอกหลวงพ่อ นั่นหน่อยนะ
บอกหลวงพ่อหยุดพูดก่อนได้ไหม
สนับสนุน นะในด้านอาหาร
ไม่สุกครับผมเป็นปูสดเลยครับยำปูม้าสด
นะนอกเหนือจากแผนกโรงครัวของวัดกลางบางแก้วแล้ว
สวัสดีครับแวะก่อนจ้า
นะก็ยังมีคณะที่มีจิตศรัทธา นะนำอาหารมาออกบูธออกร้าน นะถวายพระคุณเจ้า นะเลี้ยงพี่น้องประชาชน
คืออยากให้ลูกค้าได้กินแบบสดๆ
นะในวันพรุ่งนี้ นะคณะสงฆ์ นะพระเถรานุเถระ
แวะก่อนได้ครับผม
พระสงฆ์ดำรงสมณศักดิ์ นะรวมรวมถึงพระสงฆ์จากหกวัด
เคาะเหมือนเดิมแต่ไม่ต้องกลัว
นะรวมแล้ว
แวะก่อนได้ครับน้องอะไรลูก
ก็จะประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบสองรูป
หนวดแวะก่อนจ้า
นะที่จะเดินทางมาร่วม
มีปูร้อยกับร้อยยี่
ในงานทำบุญอุทิศถวายให้กับหลวงปู่เพิ่ม
เอาแบบกินได้หรือกินไม่ได้ลูก เอา
<laughs> กินแบบกินไม่ได้เขาบอก
ปุญญวัฒโน หลวงปู่เจือปิยสีโร
น้องงง
นะในวันคล้าย นะวันละสังขารของหลวงปู่กันนะ
กินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินไงลูก
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะ
ถ้าเผ็ดอ่ะเออไม่เอา
มันก็เผ็ดอยู่แล้ว
บางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ นะหลวงปู่เจือ
ขอบพระคุณมากครับ
ปิยสีโรท่านได้มรณภาพนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม นะทำไมถึงนำมารวมกับวันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่เพิ่มบุญญวัฒโน
นี่นมปูสะอาดมาก
อันนี้ก็เป็น งานข้อที่
อันนี้พี่เล็กอ่ะ
ทางคณะสงฆ์โดยการนำของหลวงพ่อพระครูธรรม
ไปตลาดอะไรไปตรงเนี้ยเห็นขับผ่านมาตลาดใหญ่มาก
เขต
เออนั่นแหละเขาเอ๊ะเขามีอะไรน่าสนใจไหม
เจ้า แก้วพร้อมคณะสงฆ์ร่วมกับคณะกรรมการ
มันก็มีแม่ค้าหลายๆคนก็ลองเป็น
ไม่แบบแบบแบบที่ผมจะถ่ายจะถ่ายเงี้ยมันมีไหมแนวนั้น
ศิษยานุศิษย์ก็ได้ หารือตกลงกัน
เบียร์ก็
มีน่า
นะก็
ไม่เคย
สนใจไหม
คือได้นำวันคล้ายวัน
เบียร์ก็ไม่เคยเดินเข้าไปอ่ะ
อ๋อโอเคไม่เป็นไร
มรณภาพของหลวงปู่เจือปิยสีโร
อ๋อผักกับข้าวใช่ไหม
นะที่ท่านมรณะหรือว่า
ตลาดไฟฟ้า
พี่โจต้องไปดูเอง
ละ นะเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมมารวมจัด
ตรงนี้อยู่ไม่ไกลจากตลาดไฟฟ้านะฮะ นครชัยศรีนะวัดกลางบางแก้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะใครอยากชิมฝีมือเจ๊เบียร์นะ
นะ กับงานของหลวงปู่เพิ่มนะอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจกันนะ
สวัสดีครับแวะก่อนจ้า แวะก่อนได้ครับผม
เจ๊เบียร์ถ้าหลังจากงานนี้จะหยุดอีกสักวันไหมหรือว่ายาว
สำหรับในวัน
ขายทุกวันนั่นแหละ
ขายเลยนะ
สวัสดีครับ
โอเค
ต้องขอแรง
พอจากงานนี้เจ๊เบียร์ขายต่อที
ได้ครับผมขอบพระคุณครับ
่
ศรัทธาจากคณะศิษย์นะ
ผม
หน้าโรงพยาบาลนะฮะ
ได้ครับผมเดี๋ยวแยกให้
วัดกลางบางแก้ว
นครชัยศรีนะขี่ซาเล้งนี้ไปนะ
นะหรือว่า ศรัทธา
มีหนึ่งร้อยกับร้อย
แว้นซาเล้งสีน้ำเงินนี้ไปนะฮะ
ที่มีความเคารพนับถือ
อ่ะหนึ่งร้อยสองชุดเนาะ
นี่ผักอยู่หน้ารถนี่ฮะ
นะมาร่วมกัน
แยกปูเนาะ
นะเพราะพรุ่งนี้จะมี พระเถรานุเถระ
สวัสดีค่ะ
พระสงฆ์ดำรงสมณศักดิ์
ยำปูม้าครับผม
รวมทั้งพระสงฆ์อีกหกวัด
เป้ยืมจานจานนี้มึงจะสะดุ้ง
หนึ่งร้อยบาทครับ
รวมแล้วร้อยเก้า
ทำไม
ยำด้วยหนึ่ง
สิบสอง
อี
ร้อยบาท
รูปเนี่ยมาก็คิดว่า
เวน
แกะ
กูเรียกกูไม่ได้ด่ามึง
แรงงานที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันหลายท่านหลาย
อีนี่พอเรียกปุ๊บสะดุ้งเหมือนแบบว่าเหมือนกูจะโดนด่าอีกแล้ว
เอาไหมครับ
คนหน่อย
ยำปูม้า
น้ำจิ้มแซ่บแน่นอนค่ะลูกค้าขา
ความสะดวกก็ดี
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ในวันพรุ่งนี้นะครับ
อะไรนะ ตัวเมียมีค่ะ
มีมี
ก็มาตั้งแต่เช้า
ตัวเมียมีไข่ตัวผู้อย่างหนูก็มีไข่ค่ะเราชิมก่อนแซ่บกินกับเหล้าแบบ
เพราะว่าพิธีการต่างๆเราก็ต้องมาจัด
เอาไม่ชิมใช่ไหมเอาไม่ชิมเอาชิมค่ะ
เพราะว่ามีพระเถระ
ตัวเมียได้ไหม
เถระ
ครับผมได้ครับ
ได้ได้
ผู้ใหญ่ เจ้าคณะระดับเจ้าคณะภาค
ฮะ
เขาจ้างมาถ่ายครับ
จ้างมาถ่ายสองหมื่นค่ะ
สองหมื่น
ทำบุญอุทิศถวายกับ
ยูทูบเบอร์นี้ต้องจ้างมาถ่ายนะ
เขาไลฟ์สดนะฮะ
SunitJo Travel เนี่ย
<laughs> ไอ้ที่คนด่าเยอะๆใช่ไหม
ใช่ช่องที่มีคนด่าเยอะๆกับพอจะเบียร์
<laughs>
ใดจะร่วมทำบุญ
คนด่าเยอะชิบหาย
ไม่ได้ด่าเยอะหรอกแหมโม
ถวาย
โอ้
ในงาน
ตัวจริงสวยค่ะลองล้างหน้าดิ
ในปีนี้นะก็ขอเชิญนะ
ดูได้ไหม
ก็
อ่าแล้วไฟแล้วไฟไม่ไม่ต่อที่เหรอ
ไปเดี๋ยวก่อน
สะดวก
แป๊บหนึ่งพี่โจพี่โจอย่ารีบสิวะ
พี่น้องประชาชนที่จะมาร่วม นะทำบุญ
ไม่ลูกค้าต้องไปลวก
อ๋อนี่แยกแยก
สำหรับที่กระโจมแต่ นะ
ร้อยหนึ่งตัวเดียวค่ะไอ้หนึ่งตัวเดียวค่ะ
มาบอกอีก
ลูกค้าขาปูแพงค่ะมันเป็นปูสดค่ะลูกค้าขา
ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ ปูสดปูสด
ใช่ครับ
ขอเรียนเชิญ
ค่าส่งก็รอไปสี่ร้อยแล้วลูกค้า
ให้ผู้สาธุชน
นี่ตัวผู้นะเนี่ย
ใช่อันนั้นสองชุดสองชุด
แก้วตัวเมีย
สวัสดีครับผมปูสดมากค่ะสดกับปูหน้าหนูเลยนะคะแวะค่ะ
วัดกลางบางแก้ว นะที่กระโจมแต่นะ นะมีการ
แวะก่อนได้ครับผม
เทียนทอง
ปูไม่สดเอามาคืนได้เลยค่ะมาเปลี่ยนฟรีได้เลยเนาะ
สะดวกให้
แต่ถ้ามาตะเหลือแต่ผักปูหายโดนนะจ๊ะ
กราบนมัสการกันสอง
แต่ถ้ามาเปลี่ยนแล้วเหลือแต่ผักปูไม่เหลือแล้วจะมาเปลี่ยนไม่ได้นะ
กราบนมัสการเจ้าสัวใหญ่
อันนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอันนี้หนึ่งร้อยครับปากนี้ถ้าตัวเมีย
ตัวเมียมีอยู่ตรง
ตัวเมียจะเป็นสีน้ำตาลครับผม
ทอง
เดี๋ยวหนูเลือกให้เอาเอาไข่ในหรือไข่นอก
ไข่ใน
อ่าไข่ในเดี๋ยวหนูเลือกให้
ปู่เพิ่มบุญญาวัฒโน
เดี๋ยวกระเทยเลือกให้แป๊บหนึง
รูปหล่อเหมือน
แสดงว่ากินปูเป็นนะเนี่ยกินปูตัวเมียเนี่ย <laughs>
นะ
เมื่อก่อนเป็นคนเลเมื่อก่อนเป็นไปออกเรือมา
นะร่วมกราบ
หนูมีผัวเป็นคนเรือ
เป็นสิริมงคล นะ อันนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับก็มีคณะครูคณะแม่ชี
อาจจะมีเสียงแทรกนะครับเนื่องจากว่าหลวงพ่ออ่าพูดนะฮะเขาเรียกว่าพูดหรือเปล่าไม่ทราบ
ที่กระโจมแต่ กราบนมัสการปิดทองเจ้าสัวใหญ่ นะที่อนุสาวรีย์นะกราบนมัสการปิดทองรูปหล่อเหมือนหลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่
อันนี้ก็ตัวเมียนะคะ
และก็พระพุทธรูปนะศักดิ์สิทธิ์คู่วัดกลางบางแก้ว
เห็นไหม
ก็ขอเชิญ
ไข่ นี่ไข่นี่ก็ไข่
บอก นะที่จะเข้าไปกราบนมัสการนะครับนะที่กระโจมแจกับที่อนุสาวรีย์นะครับนะเดินผ่านมาผู้ใหญ่กุ้งตำบลวัดแก นะก็มาช่วยงานของทางวัด
คือเราไม่มีรถไปซื้อเองไงพี่โจมันก็ต้องเสียค่าส่ง
ครับ ง่ายนะ
หนึ่งร้อยครับ
ป๋าป๋าเอาตังค์เยอะเลยอ่ะ
เอาแบงค์ย่อยมาเอาแบงค์ยี่สิบเอาแบงค์ยี่สิบได้ไหมอ่ะแม่ค้าไม่มีตังค์ทอนเลยอ่ะ
ไม่มีได้ไงเขาเก็บค่าที่แถวนี้อยู่
ครับสวัสดีครับ
แป๊บนึงครับใกล้แล้วอ่ะจับให้กันนะ
มาใหม่ก็เหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะตอนรนคณะกรรมการศิษยานุศิษย์ทุกทุกท่านเลยนะ
สั่งกลับบ้านยำปูม้าแก้มเบียร์ได้นะ
สวัสดีครับ แวะก่อนจ้า สวัสดีครับผมแวะ ก่อนได้จ้าขอบคุณค่ะ
one hundred
อันนั้นมาด้วยกัน ตามมาด้วยกันใช่ไหมคะ เออ
โอ้นี่ครับ ข้าวโพดฝานมาแล้วนะฮะ ปูม้าวันนี้เจ๊เบียร์ขายแต่ปูม้าล้วนๆนะครับวันนี้
ปูอย่างเดียวค่ะ
ปูอย่างเดียวแล้วก็น้ำยำทำไว้เลยนี่รวดเร็วนะแล้วคว้ามาปุ๊บได้เลยนะฮะ
มันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นแหละ
สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดเจ๊เบียร์นะ นี่ดูก่อน
ไม่มีตกตะกอนนะ
ไม่มีตัวตะกอนนะ
ไม่มีตกตะกอนแปลว่าพริกล้วนๆ
ไอ้สีไอ้ที่สีแดงนี่ไม่ใช่ไอ้ซอสศรีราชานะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แน่นอนนะครับ อ่าเป็นสูตรเจ๊เบียร์นะที่เขาเคยขายแหละแต่ว่าผสมไว้เลยนะ
อืมผสมไปเลย
บางทีลูกค้ามาเข้าคิว
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้ครับ
เข้าคิวเยอะแล้วก็ทำไม่ทันก็ต้องทำแบบนี้ไว้นะ น้ำจิ้มชิมแล้วนะ
มันเผ็ดเกินไปลองดิ
ไม่เอาผมไม่ชิม
ลองดิว่ามันเผ็ดเกินไปอันนี้มันแบบไม่เผ็ดพี่โจพี่โจจะถ่ายแล้วพี่โจต้องลองดูว่าเออเผ็ดไหม้
บอกว่า โอ ใช่ชิมอีกแล้ว
ถ้าเผ็ด <laughs> เว้ยพี่โจแล้วกูขำก่อน
อืม แซ่บซีฟู้ดแซ่บแซ่บด่างจริง หมดแล้วผมชิมงี้
แสบแสบดัก
เออเออใช้ได้ใช้ได้สุดยอด
สวัสดีค่ะแวะก่อนจ้า
รับรองไม่ผิดหวังนะของเจ๊เบียร์เขาจะไม่หวานไม่เลี่ยนนะ
โจ เดี๋ยวไม่หวานเดี๋ยวไม่ทำหวาน
เออมันจะออกแนวเผ็ด
เพราะข้าวโพดมันหวานอยู่แล้วอ่ะ
เผ็ดแซ่บ
เดี๋ยวน้ำข้าวโพดมันก็ออก
อันนี้หมดแล้วหมดเลยไปเจ๊
หมดแล้วหมดเลยค่ะหมดแล้วหมดเลย
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่ไหมคะจะได้ไปรำวงต่อ
เมื่อวานได้รำวงไหมตกลง
ได้แต่ว่าจังหวะมันไม่ค่อยเลิศสวัสดีครับแวะก่อนครับผม
เมื่อวานได้กี่รอบ
มันเต้นแบบจังหวะแบบ ยังไงบอกไม่ถูก
เต้นกับพี่พี่พี่ออสฟอร์เอสใช่ไหม
ใช่วันนี้มียุยัดเยอะ
วันนี้ยุยญาติเยอะ จริงเหรอ
เมาแล้วมั่วมากสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
โทรมา
เมื่อกี้โทรไปไม่ทันได้รับมือรับไม่ได้เลยยำอยู่
ไม่ใช่กลัวไลฟ์อยู่แล้วไอ้นี่
ไลฟ์ไม่ได้
โดน
ใช่ไหม
โดนบล็อกไปเดือนหนึ่ง
บล็อกอยู่
เอามาเนี่ย
ตอนนี้เหลือแปดวันแล้วยังเล่นไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ได้แล้ว
เหลืออีกแปด
มี
ทีเนี้ย
วันนะ
อะไรมั่งเนี่ยวันเนี้ย
ตอนนี้ไปยำปูม้าสดเลยครับทีมเอา
อย่างเดียวเหรอ
ไอ้มันใช่ครับผมจี๊ดจี๊ดมากเจ้
ขายไง ขายไง
มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบครับจี๊ดเวอร์จริงๆ
อร่อยยี่สิบ แต่หนูจะบอกว่าหนูเอาพริกนิดเดียว
เดี๋ยวพอมันผสมไปมันจะเข้าที่
อ้าว มัน
หนูกินเผ็ดไม่ได้
ทำสำเร็จมาแล้ว
เชื่อหนู
อืม
นี่ทำไปสำเร็จ
พี่โจสวัสดีดูคลิปบ่อยมากเลย
สวัสดีจ้า ดูคลิปบ่อยนะฮะ
ที่โดนด่าบ่อยๆปะ
จ้ะ
ครับผมก็พี่เขาไม่เม้นด่าเองนั่นแหละโอ้ไม่ใช่
พี่เบียร์นิดเดียว
หานิดเดียว
โอ้ยขอหนูขอแค่ครึ่งเดียวได้ไหมพี่เบียร์
โกมา
หนูยอมโดนด่าหนูอยากกินแต่หนูกินเผ็ดไม่ได้
อันหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอะไรดีครับ
อร่อยยี่สิบ อืม เปรี้ยวเผ็ดสะใจ
อันนี้คืออะไรวะ
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้ครับผม
หนูดูพี่ตั้งแต่ ร้านเก่าอ่ะตั้งแต่ขายซาเล้ง
สมัยบ้าๆใช่ไหม
ใช่
ดูแต่สมัยบ้าๆไปหลุดโลกใช่ไหม
ครับ ช่วงนี้ก็
แต่ตอนนี้ก็ยังดูนะแต่
เบียร์ก็ยังบ้าเหมือนเดิมนะ
ล่ม ลมตก
เบียร์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงอีแม่มึงยังไม่เคยเปลี่ยนแปลงความบ้านะ
ก็ ใกล้เวลาที่
ยังบ้าอยู่เหมือนเดิมครบ
ดนตรีโอเพชรคู่ ยุยญาติเยอะวันนี้เจอแน่นะครับยุยญาติเยอะ
สวัสดีครับน้องแวะก่อนครับผม
นะครับพร้อมทั้งนักร้องรับเชิญอีกหลายท่าน
ยุ้ยญาติเยอะ
กองเชียร์
สวัสดีจ้า
กับเบียร์ไร้ญาติดีเนาะ
นักร้องหลายท่าน
ยุ้ยญาติเยอะเจอกับเบียร์ไรญาติวันนี้นะฮะ
เออช่วงนี้ตามมา
ไม่เอาไม่เอาแล้วกูไม่เอาญาติแล้วกูพอแล้วกูพอแล้วจ้า
สถานที่ของเราก็เตรียมพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้นั่งสะดวกสบาย
อย่ามานับญาติกับกูเลย ลูกค้าลูกค้าเราแกล้งเดินไปร้านอื่นก่อนซื้ออะไรก็ไปซื้อก่อนทันน่ะมีชุดละหนึ่งร้อยกับร้อยยี่สิบครับที่รัก
หายเหนื่อยแล้วขึ้นไปเต้นต่อนะ งานนี้ดนตรีไม่เลิก ก็ไม่ต้องเลิกเต้นเหมือนกันนะเออดนตรีบอกจะเต้นสว่างแล้วก็สว่างเลยว่างั้น
ครับผม เอาไปกินได้เนาะ
จ้าเอาไปกินได้
เข้ารอบเดียว
แต่คืนต้องคืนปูด้วยนะ
นะครับเสียสตังค์รอบเดียว เต้นได้ตลอดงานว่างั้นเต้นได้ตลอดคืนขอไป
ไม่ทำที่ล็อกไว้ล่ะ
นะครับเออก็ เป็นสิ่งที่ดีงามที่เราได้ นะครับที่เราได้ อ่าลูกศิษย์ลูกหา และก็ได้ผู้ใจบุญใจกุศล นะครับได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเป็นเจ้าภาพจัดหาปัจจัยหรือสตางค์
สวัสดีค่ะ
นะครับ
จริงๆถ้าเกิดขายหน้าโรงพยาบาลนะ
มาร่วมด้วยช่วย
เบียร์บางทีก็
ทางวัดกลางบางแก้วในงาน
ไม่ค่อยได้แต่งตัวนะใส่เสื้อยืดอะไรเงี้ย
นะ
คล้ายวันมรณภาพ
แต่พอพี่โจมาไม่ได้กูต้องแต่ง
ปู่เพิ่มนะครับพระเดชพระคุณผู้ศรีนายกหลวงปู่เพิ่ม
สวัสดีค่ะแวะก่อนได้จ้าสวัสดีค่ะแวะก่อนได้พี่กระเทยไม่
เดี๋ยววันไหน
บุญ
น่ากลัวค่ะ
วัฒโนนะครับอดีตเจ้าวาดวัดกลางบางแก้ว
เดี๋ยววันไหนไปถ่ายที่หน้าโรงพยาบาลจะ จะแจ้งไป
และหลวงปู่เราก็ยังเป็นเจ้าคณะ
ไม่รู้ทำเลดีป่ะทำเลดีไหม
มันขายได้ทั้งวันขายนะตอนตอนเที่ยง
อำเภอ มานาน
เหรอ
นะครับ
เที่ยงตอนเย็นแล้วคนมาตลอด
ครับเราก็
อ้าวสรุปว่าขายตั้งแต่ตอนไหนถ้าหน้าโรงพยาบาล
มาร่วมครับมาร่วมกัน
หน้าโรงพยาบาลแต่ตอนเที่ยงไปขายตอนเที่ยงเลย
ศิษยานุศิษย์
ขายเที่ยงนะครับหน้าโรงพยาบาลนะ
สาธุชนที่เคารพนับถือองค์หลวงปู่
เริ่มเที่ยงนะฮะ วันปกตินะ
นะครับมาร่วมทำบุญตามศรัทธาเนาะเออที่กองบริการหน้าหลวงปู่ หน้าศาลาเพิ่มบุญเนี่ย เราก็นำนะครับนำเชิญอดีตค่ายของหลวงปู่นะ
ซูมเข้ามาแบบว่า
ทั้งพระเดชพระคุณพระเจ้าพระคุณพุทธศรีนายกหลวงปู่บุญขันธโชติ
สวัสดีค่ะ
พระเดชพระคุณพุทธศรีนายกพระเจ้าพระคุณ หลวงปู่เพิ่มบุญญาวัฒโนและพระเดชพระคุณหลวงปู่เจือ นะครับปิยสีโลด้วย และในปีนี้เราก็ร่วมนะครับร่วมด้วยร่วมกันนะครับระหว่างหลวงปู่เจือปิยสีโล นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าธันวา
ยังไม่ชินอีกเหรอกับการจัดร้าน
เลื่อนมาถึงวันนี้เพราะงาน
ขอบคุณที่ติดตามชมนะฮะอย่าลืมมาอุดหนุนเจ๊เบียร์นะครับ
เกินไป เลย
อ่าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะวัดกำมะแก้วนะหลังจากนั้นก็จะไปขายที่
งานเดียวกัน
สวัสดีครับแวะก่อนได้ครับผม
อ่าโรงพยาบาล นครชัยศรีนะฮะ
จอดค่ะ
ร้าน
หยุด
เจ๊เบียร์นะฮะ
จะมีที่ไหนอะคือลูกค้าแบบที่นี่มั้งล่ะ
ยำซาเล้งนะฮะ
ลูกค้าจ๋าแบบไหนดีคะเป็นหนึ่งร้อยกับหนึ่งอะไรวะคืออะไรอะ
อ๋อมีออเดอร์มาแล้ว มีปูอย่างเดียวนะ
ครับเบียร์มีปูอย่างเดียวนะครับที่รักขา
ครับมารวมกันเลยนะครับ
เห็นโพยซะเยอะเลย
วันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้วันจันทร์
ปูม้าไม่หอมแดงครับ
วันจันทร์ที่หก
ปูมาไม่หอมแดงเนาะ
นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันทำบุญคล้ายวัน
เอาเป็นถุงละหนึ่งร้อยไปเลยนะ
รสจัดเลย
มรณ
เดี๋ยวจัดให้ค่ะไม่ต้องกลัว
รสจัดรสจัด
พระคุณท่านเจ้าพระคุณ
กินไปนึกถึงเบียร์ไปอะ
หลวงปู่เพิ่ม ปุญญวัฒโนนะครับก็เตรียมงานกันไว้ ก็หลายเดือนแล้ว
ชิมเสียบไฟก่อนลูก
แล้วก็
เสียบไฟเลยจะได้สวยๆ
เสียบไฟก่อนขอขอไฟก่อน
ได้นำมหรสพมาเต้น ตี รำวงย้อนยุค แบบฉบับโบราณโบราณนะครับสนุกสนานนะครับก็มาร่วมสนุกได้นะครับทุกท่านเลย
สวัสดีค่ะ แวะก่อน เอ อมันต้องแบงค์อย่างนี้แหละ
ครั้งเดียวครับ
ซื้อยำกองมูจะประคุณเอาให้แบงค์พัน
ลำวงสมัยโบราณก็มีเป็นรอบ รอบนี้
ใช่ครับ
รอบหน้าใหม่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวกลัวช็อตอีแม่มึง
เราลำวงย้อนยุค
<laughs> ขวัญทุก
ให้ท่านถือบัตร
ฝั่งโน้นละช็อต
นะครับแล้วก็เข้า
<laughs> ขาดเลย
ป้าขอบคุณป้านะคะ
เต้นได้ตลอดนะครับทั้งคืนเลยนะครับ
ช็อต
ไม่อะที่
เรียกซื้อบัตรทีเดียวเต้นได้ทั้งคืนไม่ต้องซื้อ
มันไม่ติดไฟไป
ลำวง
คือยังไม่พร้อมป้า
ไปทุก
รถยังรออยู่
มีทุกวัดสมัยก่อนนะครับ
สายป้ามาออกการเสียบพัดลมหลังบ้านนะ
อย่างเดียวครับ
พี่เบียร์อย่า อย่าเพิ่งให้เสียงนะเดี๋ยวก่อนรอก่อน
นะครับ เออเล่นแบบฉบับ
ตกใจ
ย้อนยุคโบราณ
มีไข่แดง
ไข่แดงไม่มีครับแม่ค้าขายแต่ยำปูม้าสดอย่างเดียวเลยครับที่รักขาก็พี่เบียร์ถึงบอกว่าตัวเองมีบินอะไรเยอะแยะไปหมดเลยลูกเอาชิบหายไม่ได้ใส่หอมแดงพี่เบียร์ใส่
อ้าว
ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่ไม่ใส่
ไปแล้ว เห็นไหมล่ะกูมัวแต่นี่กับไฟช็อต
สนาน คืนนี้ได้พบแน่ครับ
อย่างเดียวนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมครับSunitJo Travelนะครับร้านเจ๊เบียร์นะฮะ
จ้าจ้าแวะก่อนค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ
ชื่อมาประกาศให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
อะไรดีครับผม
นะครับและเราได้ได้
เอาแบบแซบแสบดากเลยเนาะ
อุปถัมภ์นะครับ
มีหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะลูกค้าค่ะ
ในวันมรณภาพท่านเจ้าพระคุณพระเจ้าศรีนายกหลวงปู่เพิ่ม ปุญญวัฒโนนะครับวันนี้
สกปรกเหมือนที่เขาด่า
เดี๋ยวลงในเพจเดี๋ยวก็มีประเด็นอีก
เออโอ้ช่างมันเถอะเบียร์ด้านแล้ว เบียร์ถือว่าเบียร์ถือว่าคนหลายๆคนเขามักจะยืนอยู่กับปัจจุบันนะ
เราก็ได้รับผู้ที่
ใครจะฟังอยู่กับอดีตก็เรื่องของมันเถอะ
อุปถัมภ์
บางคนเอาสมัยภาพเบียร์ตอนเปิด เปิดเกงน้องเกงในถามว่าเบียร์อายไหม
นะครับ
เบียร์ด้านค่ะ เอากล้องจับไปที่ปากไว้ด้วยค่ะเบียร์ด้านค่ะ
ได้
มึงปล่อยไปเลยค่ะรูปที่มึงอยากปล่อยอ่ะกูด้าน
<laughs>
ผู้
กูไม่ใช่ดารากูเป็นแม่ค้ายำ
อันนี้ท่านก็เอาเงินมาร่วมนะครับ
เออไฟช็อตทำอะไรไม่ถูกเลย
แล้วมีปลั๊กไหมทีนี้ เสียบด้านนี้เสียบด้านนี้
แวะก่อนได้ครับผม บางคนเอาไปลงอย่างนั้นไปลงอย่างนี้เอารูปตั้งแบบสมัยเบียร์ยังหัวโปกอยู่เลย
นะ
สมัยแบบอยู่ประจวบพุ่นนะ
ทำบุญหนึ่งแสนบาท
ก็ค่ะลงไปเถอะค่ะ ดิฉันด้านค่ะ
เจ๊มีแต่ยำปูม้า
ใช่ครับผม
เจ๊เบียร์ไม่อยากดังนะแต่ไม่รู้ใครอยากดังนะ
อ่ะ ลองก่อน
หนูเคยกินขายหน้า
คนละน้ำจิ้มกัน จริง อันนี้ตายไปสองคนแล้วรสชาติเนี้ย
ร่วมทำบุญมาสองหมื่นบาท
แต่แซ่บ
แล้วก็ยังมีคุณโจโจ้วัดกลาง
แบบ
คุณโจ้โควิ ได้ร่วมทำบุญ
แซ่บไม่ต้องกลัว
แซ่บแซ่บปาก
ขายขายขาย อันนี้มาดิกนะมาดิกในวัดก่อน พอวันธรรมดาก็ไปขายในนี่หน้าโรงพยาบาลเหมือนเดิม